สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองทรอนไฮม์นะครับ เป็นเมืองอันดับ1ของ3ของนอร์เวย์นะครับ ก็เมืองก็จะอยู่ติดท่าเรือ แล้วก็บรรยากาศดีแต่เมื่อคืนฝนตก เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะต้องขับรถไกลนะประมาณ 5-6 ชั่วโมง ไปที่เมืองเอลซุนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวรถบ้านให้ดู แล้วก็เอลซุนก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองคล้ายๆเมืองท่านะครับ ติดท่าเรือก็สวยนะครับ แล้วก็ เราจองร้านอาหารไว้ ร้านอาหารชื่อดังที่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ดูแบบ สวยอะคลาสสิก มาถึงรถของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีกรอบหนึ่ง จริงๆ เมื่อวานก็ถ่ายไปแล้วแต่ไม่เป็นไร ขนาดเนี่ยมันเป็นขนาดสำหรับไซส์ 5 คนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยมีครบเลย ก็จะเป็นพวก โอ้ ลืมล็อกพวกนี้ว่ะ ใช่อุปกรณ์หายไปแล้วล่ะ โอเคยังอยู่ก็อันนี้เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ โต๊ะเก้าอี้ อ๋อมี จานชามหม้อให้ด้วยนะครับ อันนี้แก๊สนะครับ แก๊สตัวนี้ก็จะเป็นระบบของ ระบบน้ำอุ่น แล้วก็ฮีเตอร์ แล้วก็ อะไรนะ เตาครับ พวก เรา เน้น <coughs> เอาเวลามานั่งแบบ ถ้าไม่ได้ขับก็มานั่งทำงานแทน เอ๊ะทำไง โอเค มาสำรวจรถกัน นี่โต๊ะทานข้าวนะครับ ก็โซนคนขับ โปร่งดีสบาย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตียงนะครับ แต่เราเอาวางเป๋า มีห้องน้ำห้องอาบน้ำ shower อันนี้เป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็นี่คือโซนเตา ไป เดี๋ยวผมต้องขับไปรับเพื่อนก่อน ไปครับ เดี๋ยวขับรถไปรับเพื่อนก่อนนะครับ ที่โรงแรมเพราะว่ามันจอดไม่ได้ ที่นี่ขับพวงมาลัยซ้ายนะครับ แล้วก็รถบ้านที่เราขับเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลย ลำบากนิดนึง แต่คนที่นั่งมาด้วยมันจะสบายไง ก็เดี๋ยวเรามีคนขับทั้งหมด 3 คนนะครับ เดี๋ยวเราช่วยกันขับ น่าจะโอเค
รูทของเราวันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะขับรถผ่านเส้นทางก็คือ หนึ่งในถนนที่สวยที่สุดในนอร์เวย์ก็คือถนนแอตแลนติกแล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือเราจะวิ่งจากแอตแลนติก เพื่อไปยังเมืองเอลซุนครับจุดหมายปลายทางของเราสำหรับวันนี้
ตอนนี้อยู่บนเฟอร์รี่แล้วนะครับ ก็คือกำลังข้าม อันนี้เป็นห้องอาหาร
ก็เดี๋ยวเราข้ามเฟอร์รี่ไปฝั่งนู้น คือการเดินทางที่นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็คือ ถ้าไม่มีถนนหรือสะพานข้ามไปเขาก็จะทำเป็นเฟอร์รี่ข้ามไปนะครับ
ลงมานะครับ เพราะว่า บนเรือเฟอร์รี่นี่
เปิดประสบการณ์ ตรงนี้เขาก็ตกปลากันนะครับ เดี๋ยวเรารออุ๊ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ว้าว <laughs> เมื่อกี้เราคุยกัน อันนี้เราแวะจอดที่ stop แรกนะครับ ระหว่างทางแวะหาของกินก่อน แล้วก็เมื่อกี้เราคุยกันบอกเฮ้ย คนที่นี่ nice มากนะครับ แต่ตอนเมื่อเช้าเนี่ยผมนั่ง Uber ไปใช่ไหมบอกว่า ในเมืองไม่ใช่ ถ้านอกเมืองโอเค แต่ในเมืองแบบ ไม่ไหวเลยอะไรเงี้ย
นี่มันก็ nice นะ
แต่เราก็เจอ nice ไง กูก็บอกเขาว่าเอ้ยคล้ายคนไทยเลย อย่างนี้แหละ แต่ในเมืองมันก็ปกตินะครับ มันก็จะ คืออาจจะเป็นเกือบทุกที่แหละ พออยู่ในเมืองการแข่งขันมันสูงไงมันก็เลยทำให้คน เอาตัวรอดกันเยอะนะครับ ก็จะทำให้แต่ละคนมีนิสัยแบบ แตกต่างกันไป อากาศดีมากเลย ขับรถมาแบบไม่เหนื่อยเลย กี้ขับมาน่าจะ2 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวหาของกินกัน ขอมีหน่อยจ้า
ได้กลิ่นแก๊ส กล้อง
ใส่ขยะละกัน
เดี๋ยวเราจะรอกินมาม่า
อะไรอ่ะ
ไม่ได้กินแล้วเหรอ มันมีไอ้นี่ข้างในหรือเปล่าเนี่ยซ่อม เอ้ย
มือแรกบนรถนะครับ โตบนรถ เดี๋ยวเรารีบกินแล้วก็รีบไปต่อนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ถนน Atlantic Road นี่ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ถ้ามา road trip ที่นอร์เวย์นะครับ ควรจะวิ่งผ่านถนนเส้นนี้นะครับ มันเป็นการทอดสะพานเชื่อมระหว่างเกาะเล็กๆครับ เอามาทอดทอดทอดยาวเลยนะครับ ให้ดูของจริง นี่ มันจะแบบยาวไปตรงนู้นเลย คนละเกาะ นี่ครับ แวะถ่ายรูป แสงมาพอดีเลย perfect
กล้องมัน
โอเค ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปตรงถนน Atlantic Road นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถอีกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ไปถึง จุดหมายปลายทางของเราสำหรับวันนี้ก็คือเมืองเอลซุน
เอลซุน
เป็นเมืองคล้ายๆเมืองท่าน้ำนะครับที่ติดกับทะเล
กินเยอะไม่ได้
แล้วก็เห็นเขาบอกว่าสวยมาก
สวยมาก
แล้วก็
ตอนนี้ก็สวยมากๆแล้วนะครับถ้าดูจากในกล้องนะครับ
ใช่ ถนน โคตรโหด ถนนสวยมาก เดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องข้ามเฟอร์รี่อีกรอบหนึ่ง
เราต้องข้ามเฟอร์รี่อีกรอบนึง
ใช่ มาขึ้นเฟอร์รี่ ที่2แล้วนะครับ บรรยากาศแบบ sunset พอดี ก็ระหว่างที่ รอเรือไปถึงเกาะฟากนู้นนะครับ เราก็มานั่งเล่นที่Passenger Lounge ก็จะมี ที่นั่งพักตรงนี้ เมื่อกี้ออกไปข้างนอกคือบรรยากาศดีมาก แล้วก็ โคตรสวยเลยอ่ะ ดีดีดี เดี๋ยวขับรถต่ออีกประมาณ ชั่วโมงครึ่งครับ ก็จะถึงเอลซุนแล้ว เรา drop กระเป๋าเสร็จแล้วครับ เอารถมาจอดอยู่ตรงท่าเรือเป็นที่จอดรถบ้าน ชิลนะ ถ้าเกิดเราได้นอนในรถบ้านผมว่าดีเลย แล้วก็พอจอดเสร็จนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องมาจ่ายค่าจอด ไม่งั้นโดนปรับ เรียบร้อยแล้วเหรอ เนี่ยครับ ประมาณค่าจอด310ตีไปประมาณ 1,200 แล้วกัน คืนหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจองร้านอาหารนี้ไว้นะครับ แล้วก็นี่ครับบรรยากาศที่เมืองเอลซุน บรรยากาศดี เสียดายมาตอนที่พระอาทิตย์ตกไปแล้ว ไปครับ เดินเข้าร้านกัน ปลาคอด บรรยากาศดีมากครับ
แม่งแห่ลุกกันทั้งร้านเลย มาแล้วลูกค้าเข้าลูกค้าเข้า
ไอ้คนนี้ จากนี้ไปดิ ใช่
อันนี้เป็นชีส ดีมาก ขอกล้องนี้หนึ่งแชร์
วิว อันนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของเขานะครับ เป็นซุปปลา เดี๋ยว ลองชิมกัน ว่าจะรอดไหม
เฉย
ไม่ขึ้นวะ เหมือนครีมซุปทั่วไปแต่มันใส่ปลา มันก็จะมีกลิ่นปลา แต่ก็อร่อย
โอ้เอานึกว่า
เนื้อปลาเขาดีมาก เรียบร้อยนะครับ ถือว่า อาหาร อร่อย อร่อยดี แต่ถ้าคน ชอบรสจัดก็อาจจะเลี่ยนนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าได้ลอง texture ของปลาบ้านเขาเนี่ย ต่างกับที่ คือมันเป็นบ้านเขาแหละ ถ้าไปกินที่ไทยก็จะอีก ความเด้งอะไรก็จะลดลง แต่นี่คือแบบโหโคตรเด้งเลยอะสู้ฟัน เนื้อปลาดีมากนะครับ ปลาคอด แล้วก็ทางร้านเขาจะขายแค่ ปลาคอดกับแซลมอนนะครับ ก็ใครจะมาก็แนะนำครับ อย่าลืมสั่งไวน์ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเลี่ยน เมืองนี้แม่งดี เป็นเมืองเนี่ยติดทะเลเลย แล้วก็บรรยากาศดีมาก มากับเพื่อนๆนะสนุก <coughs> ร้านอาหารไทยนะครับ สตรีทฟู้ด ทำดูดีเลยอะ หายานอนหลับ <laughs>
Og for dere som ikke har sett det ennå, så sitter det en dame helt alene der på And another with
เช้านี้ที่เอลซุนนะครับ เดี๋ยวเราไปกินอาหารไทยก่อน แล้วก็ ถ่ายรูป แล้วค่อยขับออกไปแถว เมือง โอเดนนะครับ โอเดน อากาศดีมากๆ โห ตรงนี้สวย เมื่อกี้ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนนิยมมาถ่ายรูป วิวสวยนะครับ แล้วก็ เก๋ดี วันนี้กินอาหารไทยนะครับ เผาเผ็ดมาก โห สมชิ้นแดงแป๊ดเลย
ใช่ มึงโกรธเหี้ยอะไรด้วยสามดาว ก็สามดาวมัน safe
เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ
เดือดไป
ครับ แบบ เกษียณอ่ะ เหมาะ เมืองน่ารัก เดี๋ยว กำลังเดินไปเอา รถบ้านนะครับ ที่จอดอยู่ที่ campsite เมื่อกี้กะว่าจะไปเอากระเป๋าก่อน แต่กลัวไม่ทันนะครับ เพราะว่า ฝนมันกำลังจะตกนะครับ ก็เลย มาเอารถก่อนคนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเตรียมกระเป๋าไว้ให้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรับ อยากจะบอกว่า เมืองเนี้ย ก็คือเหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับ มันชิลมาก แล้วก็ ถึงแม้เมืองมันจะติดทะเลอากาศมันโคตรดีเลย อากาศแบบเย็นสดชื่น แต่จริงๆผมว่านอร์เวย์อากาศดีทุกที่แหละ เพราะว่าเรื่องมลภาวะอะไรพวกนี้เขาให้ความสำคัญมากนะครับ เดินมาถึง campsite นะครับ นี่เป็น campsite ที่เราจอดเมื่อคืน จริงๆ ถ้าได้นอนในรถบ้านผมว่าบรรยากาศแบบ โห perfect มาก เพราะมันติดทะเลเลย
แล้วมาเป็นเด็กปั๊มอีกแล้ว
งง งงอยู่ตั้งนานว่าเติมยังไง มันไม่มีภาษาอังกฤษไง ก็เลยแบบงงๆเมื่อกี้ เรียบร้อยนะครับ ค่าน้ำมันทั้งหมดประมาณ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 3,300 บาทนะครับ
ODEN ไม่มีในนอร์เวย์
มาถึงแล้วครับ อีกเมืองหนึ่งขับรถ 2 ชั่วโมงครึ่ง บ้านที่เราอยู่เป็น มันอยู่บนยอดเขา ก็เดี๋ยว เข้าบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปออกไปซูเปอร์ เรามายืมอาศัยบ้านอื่นนอนคืนหนึ่งนะครับ
เรามายืมบ้านเขา เขาเป็น host ที่คอยดูแลเราเราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไงเธอ
แต่บ้านวิวดีมากครับ
ดูดีนะเดี๋ยวเจอหนังสือโป๊ มาเก็บ
เลยนะ
ดราม่าอีก
ตอนเย็นนะครับ <coughs> ดูวิวซะก่อน โอ้โห นะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับจากหลังจากที่ไปวิ่งมาแล้วก็ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมอาหารเย็นกันนะครับ มื้อเย็นของเราวันนี้ แก้วเพียบ อันนี้ฝีมือเชฟนุ่นนะครับ
อายอ่ะ
ถึงก็ต้องปิดหน้า
อันนี้หม้อไหม้ไปแล้วรอบนึงครับ ข้าว <laughs> กลิ่นไหม้ทั่วบ้าน เสร็จแล้วครับ ดินเนอร์ของเรา จัดเต็ม พักที่นี่1คืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฟลัมต่อ อะไรอะไรอร่อย
แซลมอนดีสัตว์
อ๋อ
พร้อมแล้วฮะ มาครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราขับรถย้ายเมืองนะครับ ไปเมืองแฟลม ใช้ระยะเวลามา 3 ชั่วโมงครึ่ง อากาศแบบดีมากๆ โหวิวฝั่งนู้นก็สวยนะครับ เดี๋ยวให้ดู มันจะมีความแบบ คล้ายประเทศสวิตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนะครับ ขึ้นเรือเฟอร์รี่เหมือนเดิม ก็เราอยู่ระหว่างทางไปถึงเมืองแฟลมนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ที่เนี่ยเฟอร์รี่นะครับมันจะขึ้นฟรีนะครับ ไม่เสียเงินเลยก็คือมันเหมือนเป็นทางของเขาที่เขาจะต้องบังคับว่าให้เราจะต้องวิ่งเส้นนี้คือเวลาเราขับมาถึงจุดที่มันจะต้องข้ามเรือก็คือแค่ขับรถเข้ามาเลย แล้วก็ไปลงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ขับต่อไปยังจุดหมายของเรานะครับ แล้ว ที่นี่ ที่นี่นะครับ การเดินทางส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยก็คือรถแล้วก็ต่อเฟอร์รี่รถต่อเฟอร์รี่เชื่อมกันไปเรื่อยๆนี่บรรยากาศอากาศดีมากๆแต่วันนี้หนาวเริ่มหนาวขึ้นแล้ว ก็อีกประมาณชั่วโมงนะครับก็ถึงเมืองแฟรมละเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปหาอะไรรองท้องนิดนึงก่อน สวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับก็คือเมืองแฟรม ตอนนี้กำลัง เดินไปขึ้นรถไฟนะครับสายที่เขาบอกว่าเป็นรถไฟสายโรแมนติกที่สุดในประเทศนอร์เวย์นะครับ เขาอลังการ ภูเขาโอบล้อมนะครับ แต่เรามาขึ้นรถไฟครับ อ๋อนี่ไงเดี๋ยวไปเอา ticket ก่อน อ๋อ อ้าวไปดิปะ
ไปเลยไปดิ
นี่อ่ะ 12.554 เบอร์ 4ใช่ปะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะครับ ก็รอเวลาออกอีกประมาณ10นาที10นาทีรถไฟก็จะออกแล้วครับไปที่ อีกที่หนึ่งแล้วเราเดี๋ยวเรา round trip กลับมาครับ
สีฟ้าแล้วเห็นไหมลงไปข้างล่างอะฟอร์ไม่มีฟอร์
ตอนนี้เรามาถึงสอบแรกนะครับ เป็นน้ำตก มาถึงเมืองปลายทางแล้วนะครับเดี๋ยวพักประมาณ20นาทีนะครับเราก็ขึ้นรถไฟกลับไปที่เดิม ในขณะที่เรากำลังรอรถไฟกลับไป ที่จุดสตาร์ทนะครับ
ไปนะคะเนี่ยมาดูกิจการนี้ ลองทำงานดีไหมนะ เดี๋ยวจะซื้อรถไฟเพิ่มอีกสักสองขบวน
มารับน้ำแร่บริสุทธิ์นะครับ
มันน้ำเค็มปะวะ
ไม่ใช่ไม่รู้อ่ะไม่ได้ชิม
เค็มเหรอ
ใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะครับ ไม่สิต้นทางอ่ะ เดี๋ยวเราถึงแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วก็ กินข้าวที่โรงแรมครับวันนี้ ชิลๆมาถึงที่พักแล้วนะครับก็ นี่หลังนี้แต่อยู่ชั้น3ที่พักบรรยากาศดีมากติดลำธารเลย แล้วก็เมื่อกี้เห็นคนเล่นน้ำกัน ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ ดูดิโคตรสวยเลย ที่พักเราอยู่นู่นนะครับชั้น3เป็น3ห้องนอน บ้านดูแบบ ดูดีเลยอะน่ารัก มีครบ เมื่อกี้นึกว่าจะไม่มี3ห้องนอนนะ ดูทั้งนอก โอ้โห เมื่อกี้มีคนเล่นน้ำอยู่นู้น
เขาซาวน่าแล้วก็ลงมาใช่
ใช่ คนไทยนั่นอะ เออ เฮ้ย มีอุปกรณ์ครัวนี่
ครบเลย
ไปซูเปอร์ดิงั้นน่ะ มาแล้วครับ ในที่สุดก็ได้ทานแล้ว ดูดีมากทุกจาน อันนี้ cod นะครับ tenderloin แล้วก็ซุปปลาเมนูท้องถิ่นของเขา
ครับ
แล้วก็น้ำผลไม้ของเราครับ เป็นไงครับ ดีไหม กูดกูดกูดเกือบไม่ได้กินแล้วนะครับ เพราะร้านปิดหมดเลย อันครับ อันนี้มาอีกหนึ่งจานคือเป็ด ดูดีมาก เมื่อกี้กินข้าวเสร็จนะครับ สรุปว่า <laughs> เครื่องติดทีเนี้ยลำบาก เพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยขายเครื่องดื่มนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์ซูเปอร์ไม่ขายเลย เราก็เลยต้องมานั่งดื่มตามร้านอาหาร สรุปพอดื่มร้านอาหารเนี่ย ร้านเขาปิดประมาณ สองโมงครึ่ง แล้วเมืองนี้มันเงียบมาก ก็เลยตะเวนหาร้านนะครับ สรุปก็เลยได้ร้านนี้ ผู้ช่วยชีวิตของเรา ให้ดูบรรยากาศช่วงเช้านะครับ มีรุ้งขึ้นที่หน้าบ้านอีกแล้ว เหมือนตอนที่อยู่ที่โลโฟเทนเลย สวยมาก โห อลัง บ้านอยู่ติดท่าน้ำเลยครับ ตรงนู้นเป็นซาวน่า เมื่อวานเห็นคนเขาเล่นน้ำแล้วก็เห็นเขาแช่ซาวน่าแล้วเขาก็โดดดี เสียดายไม่ได้ลอง
ทั่วไป
เช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกจากเมืองฟลัมขับรถไปที่เบอร์เกนอีกประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ก็ฝนตกละเหมือนเดิม
ร่วงแล้ว
เมืองนี่น่ารักมากนะครับ แล้วก็ที่พักที่อยู่เมื่อคืนนะดีมาก
อะไรร่วงครับ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกครบทุกอย่าง
น่าจะอยู่นะเพราะว่ามัน
แล้วก็
รอ มันมีฐานเขายังน่าจะยึดฐานได้อยู่
บ้านติดกับซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยครับ เห็นไหม แล้วก็ ติดกับตรงลำธารพอดีตรง lake นะครับ ตรงฟยอร์ด ก็ถ้ามามีใครมีโอกาสได้มาเนี่ย แนะนำให้นอนนี่ ถ้ามีเวลา แบบอยู่แบบชิลๆก็อยู่สัก2 คืนก็ได้ แต่อาจจะเหงานิดนึงนะ เพราะว่า ถ้ามาเพื่อนก็โอเค แต่ผมว่าถ้ามาพักผ่อนอ่ะ2 คืนนี่คือแบบ
เอาลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหม
fulfill มากนะครับ จะได้มีแรงกลับไปทำงานต่อ เดี๋ยวขับรถต่อครับ
อะไรอ่ะ